สวัสดีค่ะ เด็กๆป หก ทุกคนนะคะ ทั้งหกทับหนึ่งและก็หกทับสองนะคะนักเรียน คุณครูทราบนะคะว่าใครไม่เข้าไปเรียนบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนขยันเรียนหน่อยนะคะ ในคลิปวิดีโอของครูนะคะ เรื่องศึกไมยราพต่อเอ้ยขอโทษทีนะคะ เรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพเนี่ยนะคะ นักเรียน นักเรียนต้องเริ่มดูตั้งแต่คลิปแรกเลยนะคะ นักเรียนจะเข้าใจแล้วก็จะต่อเรื่องราวได้ถูกต้อง ถ้านักเรียนไม่ได้ดูตั้งแต่คลิปแรก นักเรียนก็จะพลาดโอกาสนะคะ เพราะคลิปแรกเนี่ยคุณครูนะคะ คุณครูอธิบายถึงเรื่องที่มาของคำว่าศึกไมยราพทำไมถึงต้องมีศึกไมยราพนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ เริ่มที่จะใกล้จะจบแล้วนะคะ ตอนศึกไมยราพนะคะ แต่ยังไม่จบนะคะ วันนี้นะคะบทร้อยกองที่คุณครูยกมามีเนื้อความดังนี้นะคะ เมื่อนั้นพญาไมยราพยักษาได้ฟังกระบี่ก็ปรีดา อาสุราเข้าถอนเอาต้นตาล เท้ายันบ่าดันกระชากฉุด ก็หลุดขึ้นด้วยกำลังหาร สามต้นสูงเทียมอาคัตนา คัดค่ะอาโทษทีนะคะ สามต้นสูงเทียมคัดนานนะคะ ขุนมาร บิดเป็นคาถาวุธ แล้วร้องว่าเหวยไอ้ลิงป่า มึงอวดฤทธาว่าชาญสมร ใครดีจะได้เห็นก่อน จงนอนลงให้กูตี บัดนั้นหนุมานผู้ชาญชัยศรีได้ฟังอสุราพาที ขุนกระบี่ไร่วิทยามน ครั้นครบเจ็ดดาบเจ็ดคาบก็เป่าไป กลั้นใจลูกกายสามหน ให้คงทรหดอดทน แล้วทอดตนกวักเรียกอสุรา เมื่อนั้นพญาไมยราพยักษา เห็นกระบี่นอนทอดกายา ก็ปรีดาเงื้อยากกระบองตาล กวัดแกว่งสำแดงแผงฤทธิ์เสียงสนั่นคันชิดทุกทิสาร สองเท้า กระเหย่งเพ่นทยาน ขุนมารก็ตีลงไป สามทีสนั่นดังฟ้าฟาด ปัทภีกัมปนาทหวานไหว อันกายหนุมานชาญชัย ก็จมลงในพื้นพระสุธา พระสุธาคือพื้นดินนะคะ บัดนั้น วายุบุตรวุฒิไกรใจกล้ามิได้เจ็บช้ำกายา ผุดลุกขึ้นมาด้วยว่องไว ร้องว่าเหวยเหวยขุนมาร รู้จักพระการ หรือหาไม่ พระการก็คือผู้ที่ไม่มีวันตายนะคะ เร่งนอนลงเถิดไอ้จันไร ส่งกระบองมาให้กูตี แม้มึงรักตัวกลัวตาย จะถ่ายชีวิตยักษ์สี กราบลงที่ตีนของกูนี้ จึงจะไว้ชีวีอสุรา เมื่อนั้นพญาไมยราพยักษา เห็นวานอนไม่สิ้นชีวา ชีวาก็คือชีวิต อหังกาเยาะเย้ยใหญ่ภัย ให้ประวันครั่นครามขามฤทธิ์ร้อนจิตดังหนึ่งเพลิงไหม้ แล้วรือมานะหักใจ กูจะเกรงมันใหญ่ไอ้สาทาน คิดแล้วจึงตอบวาจา เวยไอ้พาราเดรัจฉาน เดรัจฉาน กูไม่ประนดบทมาร มึงอย่าอวดหารพาที แล้วว่าแล้วก็ทอดกายลง ส่งกระบองให้กระบี่สี ตัวเองจงเร่งมาตี ตามที่ซึ่งได้สัญญา บัดนั้น วายุบุตรวุฒิไกรใจกล้า ช่วยจับกระบองตานมา เงื้อง่าด้วยกำลังฤทธิรอน ตาหมายขม้นจะพิฆาต องอาจดังพญาไกรสอน สองมือกวัดแกว่งคทาธร วานอนก็ฟาดลงสามที เสียงสนั่นครั่นครื้นอากาศ กระบองแหลกกายขาดไปกับที่ แล้วฉีกแขนขาอสุรี ขุนกระบี่กว้างไปด้วยฤทธา เมื่อนั้นพญาไมยราพยักษา เท้ากรกลับติดเป็นกายา อาสุราไม่มวยบรรลัย ลุกขึ้นกระทืบบาทผาดร้อง กึกก้องกัมปนาทหวั่นไหว โหนไปด้วยกำลังว่องไว เข้าไร่ประจนประจันบานนะคะ นี่คือบทร้อยกองนะคะ เรื่องเอ่อรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพที่ครูยกให้วันนี้นะคะ และคุณครูก็ถอดความจากบทร้อยกองมาเป็นร้อยแก้ว นักเรียนดูนะคะว่าเนื้อความที่คุณครูอ่านให้เรียนฟังเมื่อกี้มันมีใจความว่าอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคือตอนที่นะคะมายราพกับนะคะ ต่อจากเมื่อคราวที่แล้วคือมายราพกับหนุมานเนี่ยเขาฆ่าฟันกันไม่ได้นะคะทำยังไงไงก็ไม่ตายนะคะ ตีขนาดเอากระบองมาตีแล้วก็ยังไม่ตายนะคะ ฉีกแขนฉีกขาก็ยังไม่ตายนะคะ ทั้งสองตอนเนี่ยไม่มีใครทำร้ายใครได้เลยนะคะ มายราพถอนต้นตาลสามต้นมาฟันเป็นเชือก แล้วก็บอกไปว่าไอ้ลิงป่ามึงอวดว่าเก่ง ไม่มีใครฆ่าได้ เดี๋ยวจะได้เห็นดีกัน มึงจงลงนอนให้กูตี หนุมานนอนลง แล้วก็ร่ายเวทมนต์คาถาครบเจ็ดครั้ง กลั้นใจลูบร่างกายสามครั้ง แล้วนอนลงเรียกให้ไมยราพมาตีไมยราพเงื้อกระบองตาลเสียงสนั่นดังไปทั่วตีไปที่ร่างหนุมานกายหนุมานจมลงในพื้นดินไม่เจ็บอะไรลุกขึ้นมาอย่างว่องไวร้องเหวยเหวยเอ็งรู้จักเจ้าแห่งความตายหรือไม่เอ็งลงมานอนส่งกระบองมา ถ้ากลัวตายขอชีวิตลงกราบตีนกูนี่ไมยราพเห็นหนุมานไม่ตายยังพูดเยาะเย้ยใจร้อนเหมือนไฟไหม้ไมยราพตอบหนุมานว่ากูไม่ไหวอย่ามาอวดดีว่าแล้วก็นอนลงส่งกระบองตาลให้หนุมานตัวเองจงเร่งตีตามที่เราสัญญาไว้ หนุมานจับกระบองได้ก็เงื้อสุดแรงเสียงสนั่นไปทั่วกระบองแหลกกายของไมยราพเนี่ยขาดฉีกแขนฉีกขานะคะหนุมานเนี่ยฉีกแขนฉีกขาไมยราพคว้างออกไปให้มันไกลๆแต่ ไมยราพก็ไม่ตายเท้าแขนร่างกายนะคะกลับมา ติดต่อประเดิมเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะคะกลับมาประกอบร่างได้ลุกขึ้นกระทืบเท้าร้องสนั่นหวั่นไหวแล้วก็วิ่งเข้าไปต่อสู้กันอีกนะคะหยุดไว้แค่นี้นักเรียนนะคะตอนนี้เรียนสามารถคาดเดาได้ว่าเป็นยังไงเรื่องต่อไปเนี่ยใครจะต้องตายหรือใครจะไม่ตายนะคะเดี๋ยวคราวหน้าเรามาพบกันใหม่นะคะส่วนวันนี้นะคะคุณครูขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ